สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เกี่ยวกับ Power Amp เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทดลอง วงจร Power Amp ของประกิตนะครับ เป็น Power Amp MOSFET 100 วัตต์ ตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นบอร์ดที่ผมถอดมาจาก Power Amp ตัวนี้ นะครับพอดีผมไปได้มาจากร้านของเก่าก็ เช็คแล้ว MOSFET มันช็อตนะครับ แต่ว่าช็อตเป็นบางตัวช็อตไม่หมดนะแล้วก็มีการไหม้ บอร์ดไหม้นะครับ ก็สภาพมันก็ อย่างที่เห็นนะฮะ ไปเจอมาจากร้านของเก่าก็เลยซื้อมาถูกๆไม่ถึง100เห็นว่ามันมี อุปกรณ์ บางอย่างเนี่ยน่าจะใช้ได้ ผมก็เลยรื้อเอาบอร์ด ข้างนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ ลองเช็ค MOSFET แล้วมันมี MOSFET บางตัวช็อตบางตัวก็ยังใช้ได้ ก็เลยถอดเอาตัวใช้ได้ ออกมา2ตัวนะครับ เป็นเบอร์ K1058 กับ J162 นะครับ MOSFET ตัวนี้ สองตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ ตัวบอร์ดนี้ก็เท่าที่เช็คอุปกรณ์ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์เสียหายนะ อุปกรณ์บนบอร์ดก็ยัง ใช้ได้ปกติยังไม่เสียหาย เดี๋ยว ผมจะประกอบลงบนซิงค์อันนี้ ซิงค์เลอะๆเนี่ยต้องนำเอาไปล้างก่อนนะครับ แล้วตัวบอร์ดเดี๋ยวต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเพราะบอร์ดมันก็ค่อนข้างเลอะ แล้วเดี๋ยว ลองมาฟังเสียงกันว่า วงจรประกิตขออภัยประกิต MOSFET 100 วัตต์เสียงจะเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยฟังเหมือนกันก็อยากจะลองฟังดู นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเทียบเสียงกับ MOSFET ตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น MOSFET 100 วัตต์เหมือนกัน เป็นวงจรจากโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ 2 นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบขึ้นมาเอง ในส่วนของลายปริ้นออกแบบใหม่ แต่ว่าวงจรเดิมแต่ออกแบบลายปริ้นใหม่ MOSFET ที่ใช้ก็เป็น K1058 J162 เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็น100 วัตต์ MOSFET 100 วัตต์เหมือนกัน ตัวนู้นเป็นของประกิต100 วัตต์เหมือนกัน เดี๋ยวมาลองเทียบเสียงกันดูว่า ทั้งสองตัวเนี่ย เสียงจะดังเป็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำความสะอาดตัวบอร์ดทำความสะอาดแผ่นซิงค์ระบายความร้อน แล้วก็ติดตั้งตัวแผ่นปริ้นกับ MOSFET ใส่เข้าไป นะครับ แล้วเดี๋ยวมา ทดลองเสียงกัน ครับ นำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ตัวบอร์ดผมติดตั้ง MOSFET ไว้ใต้ล่างแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเอายึดกับแผ่นซิงค์ระบายความร้อนแบบนี้นะฮะ MOSFET ก็ใช้คู่เดียว จริงๆแอมป์100 วัตต์ MOSFET คู่เดียวก็เพียงพอ นะครับกำลังขับ100 วัตต์ เดี๋ยวก็จะติดตั้งไว้ประมาณนี้เลย อันนี้ผมเจาะรูยึดน็อตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะขันยึดเข้าไปอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็ เดี๋ยวนำไปต่อสายเพื่อทดลองฟังเสียงกัน วงจร มอสเฟต100 วัตต์ของประกิตนะฮะเสียงจะดังเป็นยังไง ครับก็ติดตั้งบอร์ด Power Amp และ MOSFET เข้ากับซิงค์ระบายความร้อนเสร็จเรียบร้อย หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ได้เป็นโมดูลภาคขยาย MOSFET 100 วัตต์ อยู่บนซิงค์ระบายความร้อนเลยต่อสายไฟเข้า ก็ ใช้ได้ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะยังไม่ได้ลอง นะครับ เดี๋ยวเอาไปลองกัน ครับก็นำมาต่อลองฟังเปรียบเทียบเสียงกันดู นะครับว่า100 วัตต์มอสเฟตจากโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ 2 แล้วก็100 วัตต์มอสเฟตของประกิตนะครับเสียงจะดังแตกต่างกันยังไง โดยมีเงื่อนไข เหมือนกัน นะครับเงื่อนไขในการทดสอบเหมือนกันเป็นทุกอย่างนะฮะ ก็ จะใช้สัญญาณเสียงเปิด จาก YouTube นะครับไปเข้า mix ออกจาก mix นี่นะครับวิ่งมา เข้าที่วงจร Power Amp นะครับก็เข้าตัวนี้นะครับแล้วก็ลิงก์ไปที่ตัวนี้ ภาคจ่ายไฟก็ใช้ชุดเดียวกันนะครับ แรงดันไฟอยู่ที่ บวกลบ56 โวลต์ กระแสสงบ ทั้งสองตัวปรับ เท่ากัน อยู่ที่ราวๆ70 มิลลิแอมป์ทั้งสองตัวปรับเท่ากันเลย นะครับกระแสสงบนะฮะ ลำโพงก็ จะใช้ชุดนี้ เป็นลำโพง12 นิ้ว นะครับในการทดสอบก็ลำโพงชุดเดียวกันเดี๋ยวจะสลับ สายแค่สายลำโพงนะครับ ระหว่างบอร์ด จากโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ 2 นะครับ กับบอร์ดของประกิต เพื่อ เปรียบเทียบลองฟังเสียงดู เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะครับจาก YouTube อันนี้บอร์ดที่ต่ออยู่ เป็นบอร์ดประกิต ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ พอฟังออกหรือเปล่าเพราะว่า มันบันทึกจาก กล้องโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ
Look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words.
เดี๋ยวผมจะสลับ
Every time
จากบอร์ดนี้ไปบอร์ดนี้สลับไปสลับมานะฮะแล้วเพื่อนๆลอง สังเกตฟังดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่าง บอร์ด100 วัตต์ มอสเฟต2บอร์ดนี้นะครับ
Remember us this way. Lovers in the night, trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But I really know you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, when the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah. So when I'm all choked up and I can't, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write.
Don't know how to rhyme, but damn, we try. But I really know you're where I wanna go. But I mean that you were. So when I'm all choked up and I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
โอเค เพื่อนๆฟังดูแล้ว คิดว่า มันต่างกันยังไงนะฮะบอร์ด ระหว่างบอร์ด2บอร์ดนี้นะครับวงจร power amp 2ตัวนี้ สำหรับผมเท่าที่ผมฟังนะครับ ก็คือ จาก ของโครงงานอิเล็กทรอนิกส์2เนี่ย ในย่านเสียงกลาง มันค่อนข้างที่จะเด่นนะครับเสียงกลาง ย่านกลางไปจนถึงย่านสูงนะฮะเสียงกลางออกชัดเจนนะครับ กลางค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่า สำหรับของประกิตนะครับเสียงกลางจะ drop ลงไปหน่อยนึง ในเรื่องของเสียงเบสก็ฟังลำบากเพราะว่า บอร์ด2ตัวนี้ gain ขยายมันต่างกัน ตัวนี้ gain ขยายจะสูงกว่า นะฮะเวลาเอาสายลำโพงมาต่อตัวนี้เสียงจะดังกว่าเพราะ gain ขยายมันเยอะกว่า นะครับพอมาต่อตัวนี้เสียงจะ drop ลง gain ขยายน้อยกว่าก็เลยเทียบกันลำบาก แต่ว่า ถ้าฟังโดยคร่าวๆในเรื่องของรายละเอียดเสียง ตัวนี้ให้รายละเอียดเสียงกลางที่ดีกว่าชัดเจนกว่า นะครับย่านกลางไปจนถึงย่านสูงดีกว่า ตัวนี้เสียงกลาง drop ลงไป นะครับของประกิตเสียงกลางจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ อันนี้ฟังจากหูผมนะเพื่อนๆฟังจากคลิป ไม่รู้ว่า จะได้ยินความแตกต่างหรือเปล่า นะครับ ก็ถ้าถามใจผมนะฮะผมชอบ ของโครงงานอิเล็กทรอนิกส์2มากกว่านะครับ เขาว่ากิจเสียงกลางมันไม่ชัดมันไม่ค่อยชัดเจน สู้ตัวนี้ไม่ได้ วงจรประกิตกับโครงงานอิเล็กทรอนิกส์2ผม เคยแจกลายปริ้นไว้ด้วย นะครับ แต่ว่า การออกแบบลายปริ้นผิดพลาดหน่อยนึงสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใช้ MOSFET เบอร์ K 151508หรือเปล่า1508 15 1058ขออภัย K 15 1058กับ J 162เนี่ย มันต้องไขว้ขานะครับสำหรับบอร์ดเนี่ย เพราะว่าไอ MOSFET คู่เนี้ยคู่ match เบอร์เนี้ยนะครับ ขา S เขาดันอยู่ตรงกลางนะฮะ ขา D ดันเป็นขา3นะครับ ซึ่ง เป็นคู่ถ้าเป็นคู่ match MOSFET เบอร์อื่นอ่ะขา D เขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ ขา D อยู่ตรงกลาง แต่เบอร์นี้ไม่รู้ว่าออกMOSFET มันขามันไม่เหมือนกับ คู่ match อื่นๆนะครับถ้าเราใส่ขาตรงเลยเนี่ย มันจะช็อตนะครับ on จ่ายไฟเข้าไม่ช็อตต้องสลับขาไขว้อันนี้ผมก็ไขว้นะฮะไขว้อยู่ใต้ล่าง ไขว้ขามันนะครับระหว่างขา D ขา S ไขว้กัน ถ้าเรา โยงสายก็ไม่มีปัญหาเราก็โยงสายไขว้เอาแต่ว่าถ้าลงบอร์ดเนี่ยต้องไขว้ต้องดัดขาไขว้กันระหว่างขา D กับขา S เพราะว่าลายปริ้นออกแบบมาผิดหน่อยนึงนะครับ ส่วนอันนี้ตรงนะฮะของประกิตเห็นไหมฮะ G S D นะครับ ขา G ขา S ขา D ถ้าเป็นเบอร์อื่นคู่ match เบอร์อื่นมันจะเป็นขา G ขา D ขา S นะครับ เนี่ยมันสลับกันอยู่ ซึ่ง ตอนผมเอามาใส่ก็ พลาดนะฮะใส่ แล้วพอเปิด ภาคจ่ายไฟนะครับหลอดไฟถ่วงมันติดสว่าง นะฮะในการทดสอบต้องมีหลอดนี่นะฮะหลอดถ่วงเขาเรียกว่าหลอดไว้สำหรับถ่วงภาคจ่ายไฟ ตอนเราประกอบเนี่ยเราใช้หลอดไฟเนี่ยใส่ไปแทนฟิวส์ก่อนถ้าวงจร ไม่ถูกต้องวงจรมีความผิดพลาดนะครับเราเปิดสวิตช์ปุ๊บหลอดไฟจะสว่างก็คือมีกระแสไหลหลอดไฟจะสว่างแล้วก็ MOSFET จะไม่เสีย นะครับผมก็ ไล่หาอยู่นานว่าเอ๊ะทำไมเพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ใช้เบอร์นี้นะผมเอาเบอร์อื่นมาใส่ มีเบอร์อื่น หลายหลายเบอร์ที่เอามาลองก็ใส่ขาตรงได้แต่เพิ่งมาเห็นว่า ไอ้เบอร์ J162 กับ K1058 เนี่ย มันขา D กับขา S มันไม่เหมือนตัวไม่เหมือนเบอร์อื่นเขาขา S อยู่ตรงกลางขา D เป็นขาที่3เบอร์อื่นขา D จะอยู่ตรงกลางขา S จะเป็นขาที่3นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ทดสอบให้ดูกันสนุกสนุกลอง ทดลองกัน นะฮะท่านใดสนใจตัวนี้ เดี๋ยวผม ทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิป ลองไปโหลด ลายปริ้นไปกัดลองประกอบเล่นกันดูแต่ผมว่าตัวเนี้ยเสียงกลางโอเคชัดเจนดี นะครับ แต่อย่างที่แจ้งไปนะฮะ ใช้ MOSFET J162 K1058 ต้องสลับนะฮะไขว้ขา ขา2ขา3ต้องไขว้กันนะฮะใส่ตรงไม่ได้นะครับต้องไขว้ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ